เป็นจังไง้มาแล้วมาแล้วเซียนบุรีรัมย์
โอ หมดที่หมดที่ครับผมครับผม
ค่ะ
เอาครับผมเนาะ
ครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดีเยี่ยมปีใหม่ครับผม
สวัสดีครับผม
ค่ะค่ะ โอ
ครับงวดเอา
้
เสียบเสียบเส้นยาแดง
ใหม่ครับเอาใหม่สู้ใหม่ครับผมสู้ใหม่
เออ
สู้ใหม่ครับ
เสียบเส้นยาแดงจริง
แม่น
งวด
อืม
ๆห้าแปดแดงจึงครึง
เออ มันเป็นมันมันเป็นเก้าแปดถือ
เนาะ
โอ้งวดงวดวันที่หนึ่งธันวาสู้ใหม่ครับสู้ใหม่
ถือ เอามาใหม่แล้วเส้นบุรีรัมย์เส้นบุรีรัมย์บอกแล้วอ่า
แต่เลขสูตร
ครับผมครับครับครับ
เลขสูตรเด่นสี่ต่องวดเลยนั่นน่ะ
ครับ
อ่าเลขสูตรเพิ่น
เนาะ
โอ้
เพิ่นให้สี่แล้วแต่มันกลับ
สี่เก้านะ
มันกลับหัว
ครับผมสี่แปดสี่เก้าเก้ากระดกหัวเฉยเลย
นั่น
ครับผม
เก้า
แหละ
นั่นแหละเลขสูตรให้มาต่องวดนะสี่เก้า
กลับหัวเฉยเลย
อ่า ต่อไปเป็นของเดือนธันวาเซียนบุรีรัมย์
ครับผม
เอางวดใหม่พี่น้อง
อ่าเพิ่นจวดไปเลยเพิ่นว่าเลขคำนวณเด้อของเพิ่น
เอางวดใหม่งวดใหม่ครับ
อ่าเพิ่นคำนวณจริง ๆ
โอ้
ปล่อยมาทันทีต่องวดเลย
เลขบนครับเลขบน
ปล่อยสวนทันทีเพิ่นว่า
ครับ
<laughs> เอา
อ่า
อ่าแก้มือแก้มืออีก
อ่าขอแก้มือ
ครับผม ท่านที่มีใจรักคู่ครับ
ครับ
แต่ว่า FC ก็รอเลขกูมันกูมันเด้อกูมันน่ะเขาบ่ได้จับใส่กัน FC ว่า
เออผม อ่า หกหนึ่งกับสี่หนึ่งกันจีหกหนึ่งกับสี่หนึ่ง
ชัดเลยกุมารก็ให้พลาด
อืม
เพิ่นให้ถูกอยู่แต่เราจับไม่ถูกเพิ่นให้มาแค่หนึ่งแล้วก็หกแล้วก็สี่แค่นั้นเอง
เออ
ครับผม
ค่ะ อ่าแนวทางต่องวดนะคะ
งวดวันที่หนึ่งธันวา
ครับผม
ค่ะ
ครับผมงวดวันที่หนึ่งธันวาครับผม
เอาฟังไปนำกันได้อพี่น้องเด้อ
งวดวันที่หนึ่งธันวาอ่าเป็นเด่นที่หกครับผม
อ่ะอันนี้บนเหรอคะ
บนครับผมบน
อ๋ออ๋อบน
เด่นหกเนาะ
เด่นหกรองสามครับผม
เด่นหกรองสามเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งหก
อ่าต่องวดทันทีเลยเด้อพี่น้อง
งวดที่แล้วเด่นสี่
อ่างวดที่แล้วเด่นสี่
รองสาม
ค่ะรองสามแล้วค่ะ
หกจับคู่ครับผมคู่ชุดครับ
จับคู่ชุดครับ
อืมไม่ลีลาจับคู่เลย
วันนี้เอาไปเอาไปแบบเน้นๆคู่
อ่า
อ่ะ
ชุดอ่าหกสาม
อ้าวหก
กับหกหนึ่งครับผม
หกสามหกหนึ่งพี่น้อง
อืม อืม
ครับผมอ่าชุดสามตัวครับผม
โอ้
อ่า มาขั้นเขียวแล้วเพิ่นว่าหุ้นไว้
จัดใส่เลยตัวนี้
ขันแขวแล้วครับขันแขวแล้วขันแขวแล้วงวดนี้งวดวันที่หนึ่ง
เอา เออ
เอาคืนครับผม
เออเออ
ค่ะ
เอ่อ
เออ
หนึ่งหกสามครับผม
โอ้
อ๋อนึกว่าใส่หนึ่งหกสามนะคะ
ย อ่าหนึ่งหกสามพี่น้อง
แล้วก็ศูนย์หกสามครับผม
ชอบไหม อ๋อ
อื ม โอ
เดี๋ยวเขาเด่นหกสาม
้
ครับ
อืม
ครับผม
หนึ่งหกสาม
เปลี่ยนไปที่หกสามครับผม
เน้นเน้น
งวดนี้ให้น้อยชุดครับ
เน้นเน้นพี่น้อง เน้นเน้น
แม่นแม่นนิ่งนิ่งเลย
อ่า
ท่านที่ว่ามีนี่ก็ไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับ FC บางท่านก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ <laughs> งวดที่แล้ว
อ่า
บางคนก็หาสี่เก้าไม่มีก็ซื้อ
อ่า
สี่หกหกสี่อ้าวอยู่ที่
ค่ะ
อ่า
ดวงครับ อยู่ที่ดวง
แม่นแม่นพอเพิ่นเด่นซีเก่าซีดีพี่น้องเพิ่นให้มาอีหลีสำหรับเซียน
ครับผม อ่า
ครับผม
อ่า
บุรีรัมย์ต่องวด
อ่าข้างล่างครับผมเลขล่าง
โอ้ ชุดใหญ่เลยพี่น้อง
ชุดใหญ่ไว้ขั้นเขียวเลยเพิ่นว่า
เลขล่างอ่ะเด่นไปที่เก้าครับผม
เด่นเก้านะเด่น
อืม
ครับผม
เก้าค่ะ
คู่ชุดมีสองคู่ครับ
อืม
เอ่อ
อืม
เก้าเจ็ดกับเก้าสี่ครับผม
ง่ายแล้วเก้าสี่พี่น้อง
เก้าสี่
เก้า
ครับ
เก้าสี่กับเก้าเจ็ด
เออแอดเขียนผิด แอดเอาเก้าสี่ขึ้นก่อนเอาเก้าสี่เก้าเจ็ดได้พี่น้องแล้วสงสัยจะออกเก้าสี่อีก
ครับ
อ่า
ครับ
โอ้
ตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมเลข
ครับผม
เอ่อก็ FC ทุกท่านก็เอาไปพิจารณาก่อนครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรคำนวณครับ
อืม
อืม
ผม
เนี่ย
เอา
คัดแบบคัดสุดคัดแล้วก็แล้วก็นี่
อ่ะ
อ่า
ให้เหลือน้อยๆชุดเลยครับ
โอ้
ค่ะล้าง
ผม
เหลือ
ฉลากออกเพิ่นเพิ่นก็สิปล่อยตลอดอยู่แล้วเสี้ยน
ครับ
เหลือ
บุรีรัมย์เฮา
เหลือแต่ตัวมันที่ที่มันจะออกแค่นั้น
เป็นเลขสูตรเพิ่นเอา
อืม
ให้ FC เอาไปพิจารณาครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีพี่เจี๊ยบพี่ไหมครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอามาแล้วพี่น้องเซียนบุรีรัมย์นะ
ขอบคุณแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเพิ่นสิปล่อยมาได้สิตลอดเลยไหม
หายมาต่องวดเลยเนาะบ่
นะ ต้องเบิ่งดีๆเนาะมาให้เนาะ
บ่รู้บ่ทราบละที่
ค่ะ
ปล่อยมาต่องวดก็คืออ่า
อ่า
มีให้เห็น
ค่ะ
อ่า49 เด้อพี่น้องเด้อเด่น 4 อ่า49เนาะพี่น้องเด้อ 59อย่างนี้ล่ะเนาะ
ค่ะ เด่นสี่ ค่ะ เนี่ยเซียนบุรีรัมย์
อ่า แต่ว่างวดนี้
เด่นหก
จัดจัดชุดใหญ่เลย
แต่ส่วนใหญ่เลยบอกว่ามาครบบนทั้งบนทั้งล่างทั้งชุดสามตัว
อ่า บาง คือสุดฝีมือเลยงวดนี้
อืม
ขอแก้มือขึ้น
เพื่อจะ เพื่อจะให้แตก
อ่า ขอแก้มือขึ้นนะพี่น้องเด้อ
เพื่อจะให้มันกลับหัว
เอาอันนี้ก็คือให้มาต่องวดเลย
ค่ะ
เนาะแต่ว่าสิดังบ่ดัง
อืม
บ่รู้
ไม่รู้
แต่สูตรเส้นเวรัม
อืม
พลาดได้
อืม
เนาะพลาดยากนะพี่น้อง
ค่ะ
อ่าพลาดยากเนาะพี่น้องเด้อบ่ได้พลาดง่ายๆนะ
อืม
อ่าพี่น้องอ่าถือว่าแม่นยำ
ค่ะ
เพิ่นสิอยู่กับทางช่องครบปีในปีใหม่นี่แหละ
โอ
สำหรั้บเส้นวิรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ
แม่แม่เพิ่นเขามาอ่า
อ่า
ปีใหม่
อ่า
กระแตสามตัว
อ่าสามตัวเลย
ไอ้เพิ่นบ่รู้เลยนี่เพิ่นว่าเพิ่นไปซ้ายไปแล้วนี่อ่า
เออ เออ
นะ
เออ
แต่ว่าก็ทำอ่าแตกสามตัวพาพี่น้อง
ที่เออ
FC
เด็กเทวดากะหางวดหกงวดซ้อน
อืม
เนาะสำหรับงวดนี้
สำหรับวันนี้
เด่นหกรองสามบน
เนี่ย
เนาะพี่น้องเด้อ
ก็เป็นแค่ว่าสองหางไม้
อ่า บนสองหาง
อ่าแต่ว่าหลักร้อยก็ก็ให้มาอย่างละตัว
ล่างสองหาง
ค่ะ
มีสนีมีตัวแท้กับตัวกันเท่านั้นพี่น้อง
อืมโอ้ย
มีเท่านั้นครับ
ล่างยังหน่อยครับล่างเด่นมาตัวเดียวเลยโคโลเก้า
อ่า อ่า
แอดจะวงกลมเก้าไว้ให้เด้อเดี๋ยวจะว่าไป
มีตัวแท้กับตัวกันแค่นั้นบ่มีทางเลือกอื่น
อืม
คือแตกอย่างเดียวงวดนี้ว่าสั่นพี่น้อง
โอ้
อ่าเพิ่นว่าศูนย์แล้ว อ่า สิวเฉียด เนาะ
อืม
นี่แหละงวดนี้ให้มาสามตัวชุดเต็มพร้อม
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อหกสาม
แต่แต่แต่ว่ามันเป็นอ่าเด่นนี่หกกับเก้าเด่นมาหาเอง
ฮะ
เด่นบนหกเนี่ยเด่นล่างเก้าสิเก้ากับหกอีกแล้ว
เอา กะกระสูตรเนาะครับเนาะกับพิจารณาเบิ่งเอา
อ่า เป็นเลขสูตรคำนวณ
อ่าแต่ว่าเก้านี่ลางเนาะไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้อง
อืม
เก้าสี่เก้าเจ็ด
เนี่ยเป็นคัดสรรมาแล้วเส้นบุรีรัมย์
อ่า เลขสิบนนี้ไก่
ค่ะ
อ่าเด้อพี่น้องเด้อเก้าสี่เก้าเจ็ดให้หาลอตเตอรี่ไว้
เดี๋ยวสิว่าดังได้เราไหมเนาะ
เดี๋ยวจะว่าหาบ่ได้อีก
อืม แต่ว่าเพิ่นให้แต่ต้องวดก็รอดูว่า
อ่า
อ่าช่วงท้ายๆจะดังมากอีกบ่
อ่าช่วงท้ายๆ
ค่ะ
เอาเอาเรื่องดังๆอยู่แล้วพี่น้อง
อืม
เลขเพิ่นปล่อยมาดังอยู่แล้ว
อ่าเส้นบุรีรัมย์เนาะ
อ่าเพราะว่าเซียนเพิ่นเน้นมากคักสันมาพอแห้งแล้ว
เนี่ยเพิ่นคัดสัรรเพื่อจะได้มา
ต วเลข แต่ว่าต้องรออีกเนาะว่าเพิ่นสินิมิตฝันบ่เพิ่นสิฝันจังใดเทวดาสิมาบอกอีกบ่
ค่ะ อืมเพิ่นสิฝันบ่เนาะเพราะว่าเลขกุมารจังซี่ก็โทรมาหลายนี่มาก็ก็ละไล่ก็มาหลายนี่มาหาเองว่า
อ่า อ่า อืม
โอ้ยบ่ได้จับใส่กันเนี่ยแอดมินเจี๊ยบเลขกุมารของเส้นบุรีรัมย์มันมี1 มี4มี6
อ่า อ่า
1แค่นั้น
อ่ามีสำนันเนาะ
ผู้ใดรอกุมารก็รอไปก่อนเด้อถ้าได้แล้วเพิ่นสิไล่มาบอกดอกพี่น้อง
ครับผม อ่าเทวดาก็รอ
อ่า
เนาะ
นะคะ
ก็จังแต่ว่าแอดมินคิดว่าบ่หนีไกลจากจากนี้
เนี่ยเลขเส้นบุรีรัมย์สิวนๆเวียนๆอยู่กับเลขสูตรเพิ่น
บ่หนีไกลจากนี้เนาะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอาฝากไว้เนาะ
อ่า
อ่า
เพื่อเป็นแนวทางของพี่น้อง FC นะคะผู้ใดมักผู้ใดชอบผู้ใดอยากตามอยู่กับพิจารณาเบิ่งนะเซียนบุรีรัมย์เพิ่นบ่ทำให้ผิดหวังแค่ว่าเมื่อกี้นี่มันกลับหัวเนาะ
ครับผม อ่า กลับหัวครับ
โอ
เนาะ
้
อ่าเลขอ่าเพิ่นมีมีมาตลอดล่ะ
เก้าสี่ แต่ว่าเพิ่นเด่นสี่อยู่แล้ว
อ่า
เพิ่นเด่นสี่งวดที่แล้ว
มีให้เห็นอยู่พี่น้องเลขมีให้เห็นแท้เนาะงวดที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นก็อ่าผู้หญิงมาบอก
ค่ะ ค่ะ
ก็71ก็ 70แน่
อืมค่ะ
งวดนี้กุมารมาบอกก็
อืม
61 41เนี่ยซ้ำนั้นยังมีพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า เอารอติดตามไปนำกันเนาะเป็นจังไดเลขเพิ่นสิมาอีกบ่แต่ว่าเลขสูตรมีซ้ำนี้
ค่ะ มีเท่านี้ค่ะ
มีแต่ตัวเด่นกับตัวรอง
มีแต่ตัวเด่นกับตัวรองนะคะ
บังคับแตกอย่างเดียวสำหรับวันนี้
โอ้ ชุดบังคับแตก
อ่า
ล่างนี่แขนแขนเคียงเคียงคักคักเลยมาเห็น
บ่ บ่ต้องดีรอเลยแหละพี่น้องเนาะ
เก้าสี่เก้าเจ็ด
ไปหาไว้ครับผม
ค่ะ
อ่า หาไว้ด่วนเลย เพราะว่าเตรียมอัน
อืมเจียมอันท่านที่ปล่อยเมื่อไหร่อันตอนนั้นเลยนะคะ
ทันที อ่าแอดมินเชื่อว่ามีโอกาส
ค่ะ
หายากเลขตัวนี้
อ่า
เนาะเพราะสูตรเพิ่นออกมา
ค่ะ
ก็ถือว่าเพิ่นให้มาต่องวดเลย
ค่ะ
สำหรับเอ่อเซียนผู้นี้
ค่ะ
เนาะขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานมหาเฮงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าช่องน้องไม้กับบ่าวอีสานพาเฮง
สาวเจี๊ยบพาเฮงนะคะ
อ่าสาวเจี๊ยบพาเฮง
เฮงๆด้วยกันค่ะ
อ่า เอาพี่น้องกดติดตามคนละไลค์คนละแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาครับผมเนาะอันนี้เป็นแนวทางเซียนบุรีรัมย์ต่องวดมาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้ครับผมเนาะบนหกสามเนาะสามตัวศูนย์หกสามตัวเด่นครับเนาะล่างเก้าสี่เก้าเจ็ดเม็ดเดียว ฟาดบึ้ม สวัสดีครับ